สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้บ้านสวนจะมาย้ายกระชายแดงไปปลูกในโซนของสมุนไพรค่ะ กระชายแดงเป็นไม้ประดับที่กินได้ค่ะคุณผู้ชม ใบของเขาเป็นสีแดงสวยงามมากๆ กระชายมี3อย่างค่ะ กระชายแดง กระชายดำ กระชายขาว กระชายแดงมีกลิ่นฉุน หัวปุ้มๆ ขยายหน่อได้ดีค่ะ บ้านสวนจะไปย้ายเขาไปลงในดินค่ะ เพื่อเขาจะแตกหน่อได้ดีค่ะ บ้านสวนจะ ดึงค่ะ ถ้าเป็นกระชายนี่ไม่ต้องขุดยากเพราะว่าบ้านสวน รองกระถางด้วย แกบค่ะ คือจะถอนง่าย นี่ฝนลงมาดีแล้ว นี่ก็เดือนสิงหาแล้ว เขาก็แตกหน่อและก็ เริ่มแตกหน่อแดงๆเยอะแล้วบ้านสวนก็จะถอนเขาไปปลูกในโซน สมุนไพรค่ะ มาขุดกันเลยค่ะ ขุดได้แล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปปลูกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กระชายแดงขุดมาแล้วค่ะ เป็นไม้ประดับที่กินได้ค่ะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ไหลของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้บ้านสวนเอา แกบเนาะแกบเก่ารองก้นหลุมรากของเขาก็เลยยาวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเขากำลังขยายหน่อ ขยายหน่อดีนี่ค่ะ ยิ่งขยายก็ยิ่งได้เยอะค่ะ คุณผู้ชม เขาก็ยิ่งแตกกอค่ะ นี่ค่ะเขาเริ่มแตกหน่อแล้ว นี่ค่ะ คือกระชายแดงค่ะ มีกลิ่นหอม หอมกว่ากระชายขาว นี่ค่ะ เป็นสมุนไพร ท้ายสวนสมุนไพรท้ายครัวเราเนาะนี่ค่ะอุ้ยหน่อหักนี่ค่ะ หน่ออ่อนๆแบบนี้ค่ะ เอาไปกินกับซุปหน่อไม้ค่ะ คุณผู้ชมกินกับน้ำพริกกินอะไรได้หมดค่ะ มาปลูกกันเลยค่ะ บ้านสวนจะปลูกไว้ในโซนของเขาค่ะคุณผู้ชม เพื่อเขาจะได้ขยาย หน่อเพิ่มขึ้นค่ะ ขยายหน่อขยายหัวเพิ่มขึ้น อันนี้ไหลของเขานี่เราก็หักออก ไปไว้ทำกับข้าวได้เลย พืชพวกมีหัวเง่าแบบนี้ชอบอยู่ ใต้ต้นไม้รำไรค่ะใต้ร่มรำไรค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ปลูกไว้เลยค่ะปลูกไว้ในโซนของเขานะคะ ปลูกง่ายค่ะปลูกแล้วปลูกเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อเราขุดไหลของเขาไปกินแล้วเขาก็จะขึ้นอีกอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ยิ่งขยายยิ่งได้เยอะค่ะ ยิ่งขยายยิ่งได้เยอะนี่ค่ะ เป็นโซนสมุนไพรค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หน่อแบบนี้ นี่ค่ะเขาก็จะขึ้นอยู่แล้วค่ะนี่ค่ะ บ้านสวนทำอะไรทำแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราปลูกใส่วงล้อรถด้วยแล้วก็ปลูกลงดินด้วยเพื่อให้ได้เยอะๆค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เพื่อจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยค่ะถ้าเรามีเยอะๆเนาะ นี่ค่ะคือกระชายแดงไม้ประดับที่กินได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ วันนี้เป็นวันปลูก สมุนไพรท้ายสวนค่ะคุณผู้ชม ปลูก ขิงแมงดาแล้วก็ปลูกกระชายแดงค่ะแล้วทีนี้จะไปเอาขิงน้อยมาปลูกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ